สวัสดีค่ะ มาทำผัดมาม่าปลากันดีกว่าค่ะ เมนูนี้ทำง่ายและอร่อยด้วย อันดับแรกเราก็เอามาม่ารสต้มยำเนี่ยนะคะ ไปต้มก่อนเลยค่ะ แป๊บหนึ่งแล้วมาพักไว้หลังจากนั้นก็เอามาลวกผักต่อค่ะ ใช้น้ำเดียวกันนะคะเสียดายนะคะ หลังจากนั้นพอลวกเสร็จก็พักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ลวกปลาหมึกค่ะ ลวกเข้าไปแป๊บหนึ่งนะคะ พอปลาหมึกเริ่มสุกๆนิดนึงเราก็ตักขึ้นมาพักไว้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปตำกระเทียมแล้วก็มาเจียวเจียวเจียวกระเทียมให้หอมๆเลยนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ขออภัยในความมือเดียวนะคะ อาจจะมีน้ำฟุ้งฟลูไปด้วย ไข่ก็อาจจะตอกได้ไม่ดีนะคะ ตอกไข่ลงไปนะคะ แม่ครัวเนี่ยทำด้วยถ่ายด้วยนะคะ เทผงมาม่านะคะแล้วก็ใส่ซอสมาม่าลงไปน้ำมันของมาม่านะคะแล้วก็ผัดขั้นตอนนี้นะคะ กลิ่นจะหอมขึ้นมาฉุยเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาต้มมาเส้นมาม่ากับผักลวกที่เราค้างไว้เนี่ยมาผัดค่ะ ผัดให้เข้ากันหลังจากนั้นเตรียมปรุงรสค่ะ ไม่มีอะไรมากอ๋อก่อนจะปรุงรสใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ไหม้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง แล้วก็ซอสหอยนางรมลงไปนิดนึง ซอสแม็กกี้อีกหน่อยนึงนะคะ ผงนัวไม่ได้ใส่เลยนะคะ เขาจะอร่อยด้วยตัวของเขาเอง หลังจากนั้นก็คนๆสักพักหนึ่งนะคะ คนนานเดี๋ยวเส้นจะเละนะคะ แล้วก็ตักขึ้นเสิร์ฟทานได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้อร่อยมาก